สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ ปิดลีก PVP เรียบร้อยนะครับ พร้อมกันหรือยังนะครับสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับบรรดาตู้ต่างๆนะครับ ก็สัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าลุ้นกันนะตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 นะครับหรือว่าอาจจะเป็นอังคารที่ 21 หรืออาจจะเป็นพุธ 22 ก็ได้นะครับที่คิดว่ามันอาจจะเป็นอังคารหรือพุธเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย บั๊กต่างๆ เกิดขึ้นเยอะมากไม่แน่เนี่ยตัวเกมเนี่ยเขาอาจจะต้องการแก้ไขอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะต้องเป็น patch อัปเดตนะ อันนี้ต้องรอดูกันนะครับ ไม่แน่อาจจะเห็นได้ในวันจันทร์เลยก็ได้นะครับหลักๆก็เกียร์คริสต์มาส5ดาวถึง 7 ดาวนั่นเองนะ แสงมืดใหม่ธีมคริสต์มาสเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเนี่ยทั้งรูบี้นะครับแล้วก็ตัวกาชานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละ ID ของผมนะครับตอนนี้นะครับมีรูบี้นะครับแล้วก็ตัวกาชาเท่าไหร่บ้างเพื่อนๆมีเท่าไหร่นะครับ มาขิงกันสักนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีก็ได้นะครับ สายเติมก็ได้นะครับID หลักนะของผมเนี่ยเดือนนี้เติมพาร์ทอย่างเดียวนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ คือเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ได้เติมการ์ด Ranger เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ได้ว่าอ่ะ safe safe ไปแล้วกันนะ ตอนนี้นะครับ ID หลักเดี๋ยวรับรูบี้จาก PVP นิดนึงนะ ก็สัปดาห์นี้เป็นอันรู้กันนะครับ อันนี้ผมอยู่ Master 3แล้วนะ ปกตินี่จะแบบ Master 2 Master 1นะครับ โอเครูบี้นะครับก็มี 461 นะครับ ก็คงจะเปิดเกียร์นั่นแหละอาจจะเติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ เพราะว่าอยากได้เกียร์เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวกาชานะครับ 100 ใบใช่ไหมโอ้มันทับเลขหนึ่งอ่ะก็เป็นเลขหนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็มี 100 ใบนะครับสำหรับ ID หลักนะครับ เดี๋ยวไปดู ID อื่นๆกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น ID 2นะครับ ID 2นะครับมี Ruby อยู่ 699ก็กะว่าจะเปิดเกียร์อย่างเดียวเช่นเดียวกันนะ ตัวกาชา 11 ใบครับ ก็ไปลุ้น แสงมืดนะครับแสงมืดใหม่นะครับ กบ hyper นี่มีเพียบเลยนะ ตอนนี้รอตัวเจ๋งๆนะครับมายกระดับของ ID 2นะครับ ID 2 เลเวลก็ใกล้จะถึงเวลตำนานแล้วนะครับเดี๋ยวถึงแล้วจะทำคลิปให้ดูนะ โอเค อันนี้เป็น ID 3 ครับด้วยความที่ว่าเปิดได้ชินละนะครับจากตั๋วค่อนข้างจะไวนะ ก็เลยเหลือเพียบเลยครับรูบี้นะครับ1224นะครับ แล้วก็ตั๋วกาชา100 ใบอ่ะรอลุ้นได้เลยนะครับว่า ID 3นะครับจะเปิดเกียร์ได้เยอะขนาดคือ ID 3เนี่ยอยากได้เกียร์จำนวนมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าพวกเกียร์รถแร่นะครับ มันไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยขึ้นลีกสูงค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ อ่ะต่อมา ID 4 ครับ เริ่มจะเกลือเยอะอยู่เหมือนกันนะ ID 4 นะครับ ก็ Ruby นะครับเหลืออยู่ 672 เช่นเดียวกันนะ 600 ไปเปิดเกียร์ทั้งหมดนะครับ 64 ตัวกาชานะครับอ่ะ60 ใบก็ไปเปิดนะครับในส่วนของกาชานะ อันนี้คือ puzzle เนี่ยยังเล่นไม่ครบเลยสัก ID นะครับ มีเวลาเยอะนะครับ ต่อมา ID 5 นะครับก็ 1,200 ตีไปกลมๆนะ 1,200 ruby นะครับ ID 5 เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็น ID ที่คือถ้าเกิดใครได้ add ID เนี่ยก็เข้าไปลองตีทีมได้นะคือเป็นทีมที่ไม่ได้ดูโหดร้ายมากแต่เป็นทีมที่ค่อนข้างจะสมดุลนะครับตัวชนใกล้นะครับเป็นบรามายกลครับ damage สามธาตุนะผมใช้เรียวจาก City Hunter อยู่เลยนะครับแล้วก็น้ำนะครับน้ำเป็นชินจังนะครับไม้เป็นไทกะไทกะยังโหดอยู่นะ ตัว buff และป่วนนะครับเป็นตัวของนักบวชหญิง พื้นฐานจะเป็นแบบนี้นะครับก็ได้เรียกว่าเป็นทีมที่ตั้งรับคือเป็น ID เดียวนะครับที่ตั้งรับเนี่ยยังไม่ตกเพชร1นะครับมีเฉียดเฉียดอยู่เหมือนกันถือว่าเกมตั้งรับยังโหดมากโดยที่ไม่ได้เล่นนะทั้งที่ในสัปดาห์นี้รู้กันนะครับว่าบอทไม่ใช้ item นะมาดูต่อกันนะครับ ID 6 นะครับ1,300 ruby นะครับก็แน่นอนเช่นเดียวกันนะจะเอาไปถล่มเปิดเกียร์ทั้งหมดนะครับก็ลุ้น7ดาวด้วยแหละคือไม่ได้ลุ้นแค่5ดาว6ดาวคริสต์มาสนะครับคือ5ดาว6ดาวคริสต์มาสเนี่ยมันจะใช้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสคือเพิ่มโอกาสผมจะบอกแบบนี้ว่ามันจะไม่เหมือนกับรอบปกติที่แบบว่าออกมาเป็นปกติก่อนแล้วก็มีเพิ่มโอกาสพิเศษอันนี้ไม่มีนะคริสต์มาสจะไม่มีการเพิ่มโอกาสพิเศษเขาจะใช้คำว่าเพิ่มโอกาสตั้งแต่แรกเลยนะครับเนื่องจากว่ามันให้เยอะอยู่แล้วอ่ะคือให้เยอะนะครับแล้วก็อาจจะมีการันตีพ่วงด้วยเพราะว่าบางรอบมันก็มีการันตีให้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คำว่าเพิ่มโอกาสในรอบคริสต์มาสนะเน้นไปที่5ดาวกับ6ดาวครับไม่ต้องพูดถึงนะอันนี้ไปลุ้น7ดาวกันเอาเองนะครับตัวกาชาก็มีไม่เยอะเพราะว่าเอามาเปิดหลายรอบนะครับID 6ก็จะเน้นที่เกียร์นะครับเพราะ Ranger ภาคพื้นก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ ruby มีเยอะนะเพราะว่าขึ้น Master 1เพราะสัปดาห์นี้เลยนะไม่งั้นก็คงจะไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ ต่อมา ID 7ครับ7กับ4เริ่มจะเกลือแล้วแต่7นี่คือแบบว่าเริ่มจะแบบว่าเปิดไม่ค่อยได้แล้วนะลีกก็จะมีจมๆนิดนึงคือผมจะพึ่งเกมตั้งรับเป็นหลักนะครับ ID 7ก็มี600 ruby นะครับก็เปิดได้3รอบนะตัวกาชาก็เบาๆนะครับอันนี้ต้องตั้งใจเน้นละเพราะว่า ID 7นี่คือไม่ไหวแล้วนะครับมาดู ID 8ครับ 1,500 ruby นะครับคือจริงๆเนี่ยจะมีถึง 1,600 แล้วล่ะแต่ผมเนี่ยเอาไปลองดันลีกดูนะครับก็เหนื่อยไม่ไหวนะครับก็ยอมเสีย ruby ไปนะแล้วก็มีทำคลิปทดสอบไปเยอะนะครับก็เสียไปประมาณ เกือบ100 ruby นะครับ1,500นี่สบายๆนะเปิดเกียร์ทั้งหมดเช่นเดียวกันครับตัวกาชา71ใบนะครับแล้วก็น่าจะมีมากกว่านั้นอีกประมาณนึงนะก็ไปลุ้นแสงมืดนะครับส่วนแสงมืดเก่ามีคนถามเข้ามาคือผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าเดือนนี้ธันวาคมเนี่ยไม่ใช่รอบของแสงมืดเก่านะครับแสงมืดเก่าเนี่ยอาจจะมีแค่ตัวเบลล่าบินนะครับเบลล่าบินเมอรี่บินครับเนื่องจากว่ามันเป็นธีมคริสต์มาสเก่านะครับก็น่าจะมีการย้อนเอากลับมาขายส่วน ธาตุพิเศษคือถ้าจะมีแสงมืดเก่านะนอกเหนือจากนี้นะครับมันจะมีตู้ธาตุยอดนิยมทุกธาตุนะครับซึ่งอันนี้น่าจะมาเป็นช่วงปลายปีอ่ะรอติดตามแล้วกันนะตรงเนี้ยแสงมืดเก่าอาจจะมีนะครับส่วนจะเป็นตัวอะไรผมไม่สามารถให้คำตอบได้เลยผู้พัฒนาเท่านั้นที่จะรู้ตรงนี้นะครับทีมงานไทยก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาจะยัดตัวอะไรมาก็ไม่รู้ครับฉะนั้นเนี่ยแสงมืดเก่ามันจะอยู่ลุ้นนะมันจะเป็นปลายปีเลยนะครับคือจากคาบเกี่ยวไปถึงปีหน้านะครับมันจะเป็นตู้ธาตุยอดนิยม ฉะนั้นเนี่ยเก็บกักรูบี้เอาไว้ก็ได้นะสำหรับคนที่อาจจะแบบว่าเห็นแสงมืดธีมคริสต์มาสไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าโคโรโบไม่ชอบนะเสร็จแล้วเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ยชอบหรือไม่ชอบก็ตามเหลือหรือไม่เหลือนะครับก็อาจจะกลับมาลุ้นครับที่โคโรโบเรนเจอร์นะครับ ส่วนเกียร์คริสต์มาสนะครับก็บอกไปแล้วนะครับในคลิปเมื่อวานนะครับในส่วนของเกียร์ Snowball Maker นะครับก็อย่างที่บอกว่าน่าจะมีแค่ 3 หน้านี้แหละ 1 ก็คือเป็นตามค่ากากๆในแฟนเกมที่เห็นนะแต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นไม่งั้นก็อย่างที่บอกแหละว่าโดนด่าเละเทะแน่นอนครับไม่น่าจะเป็นมุมนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็น7ดาวแจกหรือ7ดาวขายลุ้นเอาแล้วกันนะอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเป็น7ดาวขายมันก็จะคล้ายๆนะครับรอบของเกียร์จันทรานะ สร้อยโอบจันทรานะครับที่ทำใหม่ออกมาขายชิ้นเดียวนะก็เคยทำออกมานะครับแล้วก็ขายพ่วงกับชิ้นอื่นๆ อันนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะแบบแยกตู้หรือเปล่าแอบกลัวอยู่เหมือนกันนะกลัวจะเป็นแบบว่าคริสต์มาส5ดาวถึง6ดาวตู้หนึ่งใช่ไหมแล้วก็7ดาวคริสต์มาส เก่านะครับแล้วก็เป็นคริสต์มาสใหม่นะครับมารวมอยู่ในตู้7ดาวกลัวจะเป็นแบบนั้นนะ มันก็เลยทำให้ ต้องเลือกยากนิดนึง สำหรับคนที่ตัวยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็อาจจะไปเปิด5ดาว6ดาวก็ได้นะอันนี้ก็เป็นการแวะแนะนำนะครับในการวางแผนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ PVP นะครับตอนที่ผมอัดคลิปนะครับก็ยังไม่ได้มีการแก้ไขนะตัวเกมยังไม่ได้แก้ไขนะผมถึงบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาต้องการปิดไปเพื่อแก้เป็นพิเศษเนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกวันหนึ่งก็ได้นะ ในธีมคริสต์มาสมันก็จะมาหรือไม่แน่ก็จะมารวดเดียวพร้อมกันแบบเนี้ยอาจจะมีการเลื่อนเดี๋ยวรอดูประกาศนะครับเพราะว่าคลิปผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับเดี๋ยวเล่น สัก2รอบดูแล้วกัน ว่าตอนที่ผมอัดคลิปนะครับก็จะเจอทีมที่ค่อนข้างจะง่ายๆนะเนื่องจากว่าดันกันเพียบเลยนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีมากคือหลายคนแบบ master 1บ้างนะครับ2บ้าง3บ้างนะครับหรือขึ้นไปที่เพชรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าขอบฟ้าแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะก็เรียกได้ว่าขึ้นไปรับ ruby ครับมีคนบอกว่าตัวเกมตั้งใจให้เราได้รับ ruby จากการดันลีกหรือเปล่าไม่ใช่ครับบอกเลยว่าไม่ใช่นะปัญหาเกิดจากระบบเกมล้วนๆเลยครับไม่มีการตั้งใจแบบนี้นะ เพราะว่าการทำแบบนี้ออกมาเนี่ยคนด่าเยอะแน่นอนครับเพราะว่า ลีกปั่นป่วนผมใช้คำนี้เลยนะครับว่าปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าบอทพอไม่ใช้ไอเทมปุ๊บเนี่ยแต่ละคนก็มีวิธีการแนวทางในการเล่นการจัดทีมไม่เหมือนกันนะอย่างไอที่6ผมขึ้นมัส1ผมใช้ตัวบิน max 2ตัวนะครับซึ่งก็เล่นแบบนั้นอยู่แล้วนะก็เรียกได้ว่าง่ายดายใช้คำว่าง่ายดายอาจจะมีตึงมือนิดนึงแต่ก็เรียกได้ว่าจบง่ายดายนะครับตอนที่ทำคลิปก็ยังไม่ได้แก้นะคือมันจะต้องปิดเซิร์ฟไปแก้นะครับผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะ ประกาศคิดว่าน่าจะประกาศในวันอาทิตย์นะครับแล้วก็น่าจะมีการปิดเซิร์ฟในวันจันทร์นะฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์เปิดเซิร์ฟมามีโอกาสนะครับมีโอกาสจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับเบื้องต้นนะอย่างที่บอกนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็คือ เกียร์คริสต์มาสนะครับ5ดาวถึง7ดาวนะครับแล้วก็ ตู้กาชาแสงมืดนี่อาจจะยังไม่มาผมคิดว่าตู้กาชาแสงมืดอาจจะล่าช้าไปอีกนิดนึงแต่อยู่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยแหละก็จะอยู่ในช่วงอังคารพุธนะครับ ส่วนของ guild war นะครับ guild war วันจันทร์ก็น่าจะเป็นการสมัคร guild war น่าจะได้ลุ้นกันแล้วนะครับวันพุธก็น่าจะได้เห็นหน้าตาของ อาวุธไอเทมใหม่ครับไอเทมใหม่นะครับก็มาดูกันว่าไอเทมใหม่ใช้แล้วเนี่ยมันจะสนุกกว่าเดิมไหมเพราะว่ามีไอเทมที่ ทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับเป็นพวกแบบล้าง buff อะไรประมาณนี้นะมีเถาวัลย์ครับก็จะคล้ายๆกับใบคล้ายๆกับใบเพราะว่าศัตรูไม่ใบสิมันรวบรวมหลายอย่างคือศัตรูจะอยู่นิ่งแต่ก็สามารถโจมตีธรรมดาได้ นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคล้ายๆพายุเดี๋ยวดูว่าจะคล้ายหรือไม่คล้ายเพราะว่ามันจะเป็นการเลื่อนจอนะครับเลื่อนจอให้ศัตรูเนี่ยไปอยู่ปลายป้อมนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะสนุกขึ้นนะ ในส่วนของ guild war นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนแบบเล่นขอไปทีผมใช้คำนี้เลยนะครับคือบางคนที่มีเทคนิค วนๆไปอ่ะแบบเล่นแบบนี้ก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้นเนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคเดิมๆมันก็สามารถที่จะชนะได้นะครับหรือบางรอบเนี่ยโอ้โหบอทเกรียนมากส่วนใหญ่เนี่ย guild war เนี่ยมันจะเก่งโอเวอร์เกินจริงนะส่วนใหญ่ผมก็เลยจะใช้ ID ที่แบบว่าตัวไม่โหดเอาไปยอมแพ้นะครับ buff นะครับให้ป้อมมันอ่อนแอลงนะ กิวผมก็เลยประมาณว่าใครตัวไม่โหดเนี่ยก็พยายามมาช่วย buff ป้อมนะครับให้เพื่อนเนี่ยตีได้ง่ายขึ้นแต่บางคนก็โหดจัดนะครับ buff ไป10ดาบเงี้ยก็ไม่อ่อนลงเลยก็มีนะ ปรับใหม่รอดูครับว่าจะเหมือนเดิมไหมนะแล้วก็เรื่องของ bug แล้วก็แก้แชทต่างๆไม่รู้นะครับว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ นี้ลุ้นกันนะความสนุกจะอยู่กันที่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ ก็น่าจะเริ่มต้นด้วยการปิดเซิร์ฟวันจันทร์นะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเพราะว่าคลิปนี้อัดเอาไว้ตอนกลางคืนนะครับ ดึกๆของวันเสาร์นะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับเบื้องต้นก็เป็นวันจันทร์แหละเราดูประกาศก่อนนะครับของวันอาทิตย์นะเพราะว่าผม อัดคลิปเอาไว้นะครับยังไม่ได้มี ประกาศอันใหม่นะครับก็จะมีแค่ประกาศอันเก่านะครับเพิ่มโอกาสโคโรโบนะครับ เรื่องของภารกิจกิวมีน้องคนหนึ่งถามเข้ามาผมไม่รู้นะไม่ได้ดูนะครับส่วนเรื่องของปัญหาทีมป้องกัน PVP ไม่ใช้เทมเน็ตอย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับผมเองเพิ่งมา อ่านประกาศนะแล้วก็อัปเดตเนื้อหากิวตามที่บอกนะครับส่วนของ guild raid เดี๋ยวต้องดูนิดนึงนะ มีคนถามว่าบ้านใหม่จะมาเลยหรือเปล่านะครับ ก็มันจะ run ตามนี้ คือมันจะเอาบ้านในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยดันมาไว้อยู่ซ้ายสุด นะครับฉะนั้นเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะผมคิดว่าน่าจะต้อง run ต่อเพราะว่าโซน่าเป็นบ้านที่1นะครับสัปดาห์หน้าก็จะเป็นทูดังกี้ป๊อปปิ้นบ้านที่2นะครับแล้วก็ต่อด้วย ถ้ามัน run แบบนี้ก็จะต่อด้วยบ้านใหม่นะครับอันนี้ต้องรอดูนะต้องรอดูกันนะครับว่าบ้านจะ run แบบไหนจะ run เป็นบ้านใหม่เลยนะครับหรือว่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเอาบ้านในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยดันมาไว้ซ้ายสุดนะอันนี้ลุ้นพร้อมกันนะถ้าเกิดเป็นบ้านใหม่ก็ไม่มีอะไรมากครับและแค่เราลุ้นครับว่าบอสตัวไหนจะสะท้อน damage ได้ไม่มีอะไรมากนะ Happy Birthday กับทันเดอร์นะครับส่วนคนที่อยากจะเห็นบ้านฟินิกซ์นะครับบอสในตำนานชื่ออะไรนะตำนานซีครับตำนานซีนะครับแล้วก็ฟินิกซ์จะเป็นบ้านที่5นะครับก็จะเป็นรอบถัดไปนะในการอัปเดตนะครับก็เราดูแล้วกันนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับก็กำ ruby กำตัวกาชาไว้แน่นนะครับเราต้องหนักแน่นเข้าไว้นะครับยกเว้นคนที่แบบ อาจจะแบบเกียร์มีเยอะแล้วอยากจะเปิดตามชอบก็ตามสบายเลยครับหรือว่าต้องการเปิดหาโคโรเรนเจอร์ชอบเป็นพิเศษนะครับ Fire Force นะครับเป็น FC โดยตรงของอนิเมะก็เปิดได้ตามสบายเลยนะก็ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆก็มาพูดคุยมาขิงกันได้ครับว่าเก็บ ruby เก็บตั๋วกันได้เท่าไหร่แล้วนะครับวางแผนจะเปิดอะไรเป็นพิเศษก็มาพูดคุยกันแล้วกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ